TNT เราสามารถซื้อ TNT ได้เนี่ย โอ้ยผมเปิดได้เปล่าอ่ะ โอ้ยผมเปิดได้นะ โอ้ไม่มีอะไรนอกจากสองอันที่ซื้อแล้วใช่ไหมโอเค ปูมกูเป็นกูกูคลัน เอาล่ะจะมากินกูกูคลันนะผมจะสร้างกูกูคลัน นี่มันแร่อะไรเนี่ยครับเนี่ย ผมจะไม่ได้ผมจำไม่ผิดนะมันจะเป็นแร่ทองแดงนะแม่ค้าผมนะ ผมก็อาจจะไม่รู้จักตุกแร่ก็ได้คุณนะ <laughs> อุ้ยสัง28 damage แล้วอุ้ยผมได้เยอะนะ ก็เสร็จโจรเนี่ยครับได้เยอะขนาดนี้500ใช่ไหม เปิดเลยครับนี่ไงอุ้ย มันตัวไรเนี่ย <laughs> มันตัวไรเนี่ย มันคือตัวไรเนี่ย โอ้เราสามารถปลดล็อก TNT ได้ด้วยคนนะ ชนะ100นี่ไงผมได้ TNT สีฟ้ามาแล้วโอ้โห โอ้มันแพงจังเลยอ่ะไม่รู้ซื้อสัตว์เลี้ยง หมู มาครับหมูเลยครับ ผมใส่อยู่ใช่ไหมโอเค วิธีผมแบบ โคตรสวยอ่ะแบบสีฟ้าฟ้าโหดูดิโอ้ ผมดูข้างบนเนี่ยข้างบนมันก็มีระเบิดด้วยนะคนนะ จำนวนระเบิดอ่ะแต่หมดนี่ก็ประมาณ30ได้แหละมั้ง ไม่เกินด้วย อุ้ยระเบิดเยอะๆไปเลยก็พี่เจ้า นี่ผมก็จะกดรัวๆนะ ปูปูวิ่ง70 damage อ่ะ นี่เปิดรถชั้น2ไปแล้วนี่มันลาพิษด้วยนะ โอ้ยชั้นมันเยอะจริงๆอ่ะดิ เดี๋ยวโหลดรอบนั้นนะให้มันจนหมดเวลานะ ทั้งหมดเราจะกี่ลูกแล้วผมจะได้กี่อันแน่ๆนะ มันสิมีอะไรบ้างนะมีการเกิดใหม่น่าจะเป็นการ rebirth นะ ได้ item โอ้ มีของเยอะแยะไปเลยคนดูดิ มีอันสุดท้าย500,000ถ้าเสร็จก็บ้าแล้วเว้ย จะเจออะไรเนี่ยเชิญเหรอ มันเชิญเพื่อนนะเชิญเพื่อน150คนไม่ มันมีเยอะขนาดนั้นครับเลยนะ ถ้าเวลามันจะหมดมันจะนู่นไหม เอาละเวลาจะหมดแล้ว อย่าระเบิดนะ เอา ทำไมกันทำไมไม่รี อือฮะ มันไม่จริงอะไม่จริง ทำไมกันอยู่ๆมันก็ลดเฉยเลย ถ้าเวลาหมดคือว่า มันหายใช่ไหม ไม่นะ speedrun เราตูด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 ู speedrun เพลง speedrun ต้องมาแล้ว นี่ผมอยู่500-600นะ จะซื้อระเบิดมาคนดูสิระเบิดสีอะไรอ่ะ มันก็สีน้ำตาลนี่นะก็สีเดียวกันเลยนะคนที่มันเปลี่ยนสีอะสีจะดดอ่อนนั่นนะ แต่มันจะแรงขึ้นคนแบบ100 ล้านเท่านะ มันมีแบบ2ด้วยอ่ะ2 0อ่ะ0 1 0 2มี rainbow ด้วยอ่ะ เขี่ยโอ้ยเป็นพัน Robux 1.5K แข่งกันน่าน่ะเป็นพันเลยนะครับน่าโอ้ ไม่ได้ รถยนต์นะ รถยนต์มัน auto click นะโอ้ auto click ยังเลย เฮ้ยเพื่อนเขาแบบระเบิดมาแล้วอ่ะ ป่าไป อุ้ย50นะ ถือว่าได้อยู่ เกิดไหม2 ล้าน โอ้ย อะไรไปเยอะกับนั้นครับหน้า มีการเพิ่มอ่ะแต่ผมเพิ่มไม่ได้ครับจริงนะคุณ มันเพิ่มไม่ได้แล้วหมูผมไปหายไปไหน ผมจะกินเนื้อคาราบุตะ <laughs> อยากกินหมูอ่ะ หมูดิบๆอ่ะซอยจู้ซอยจู้อ่ะ กินปุ๊บพยาบขึ้นตัว มาแล้วนี่มันชั้นเก่าอยู่นะ นี่แหละโจทย์เก่าว่า ไป นี่มันไม้นะไม้มันแข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับนั่นน่ะ เหมือนตรงข้างล่างมันจะว่างนะที่ผมเห็นนะมันว่างอ่ะ มันจะเป็น โซนเหรอแล้วมั้ง ไป เฮ้ยไม่ตาย มันหิมะ ปูน ปูนบ้าเขาจะกันนั้นไม่ใช่ปูนนะมันคือ อิฐ พี่อิฐในอิฐในท่ออิฐอ่ะ <laughs> คนละอิฐเลยอุ้ยมันเป็นพันแล้วนะ ต้องขึ้นผลรีโลกนะ ไปเยี่ยมยนต์ของเอ้ย ไปเยี่ยมชาวโลกคนนะผมคือเอเลี่ยน ไป สุ่มครับได้กระต่ายแต่กระต่ายมีหน้าไม่ธรรมดาว้าวดูสิ สามัน ผมมีของเกลืออย่างนี้เนี่ย มันเค็มเค็มอะไรขนาดนั้น เฮ้ยใส่พอดีเป๊ะเลย ไป let's go ปูปูไป อุ้ยแค่อันเดียวก็ไหวแล้วอ่ะดูสิทุกคน อันเดียวก็ไหวแล้วมันต้องแบบ รอหลายอันอุ้ย เป็นร้อยอ่ะ damage ผมเป็นร้อยเป็นล้าน damage ทีละหกหกล็อบเหอะติดล็อบเลยนะ ไม่ธรรมดาเขานะ damage ผมติดล็อบด้วยนะ <laughs> อุ้ยผมถึงชั้นนี้แล้วมันไวเกินอุ้ยแบบเดียวก็เป็นพันแล้วตังผม โอ้แบบเดียวผมก็ตึงพอแล้วเนี่ย ทำไมระเบิดผมบอกมัน12แต่มันไม่มีกี่อันเองดิ มันไม่ตรงเป๊ะเลยเนี่ย มันคือ damage ของเหรอ ไม่ใช่นะนี่ damage 200โคตรแรงอะ เออวันนี้เพื่อนเบคอนฉันจะกินหัวนายนะเพราะนายคือเบคอน โอ้ยเรามันถึงไหนไหนเนี่ยมันบล็อกครับเนี่ย มันบล็อกตะไคร่น้ำ ตะไคร่น้ำต้องมีความควรสร้างความสะอาดแล้ว เชื่อโอ้โห นี่คือเป็นพันแล้วนะ ต้องมามันไม้อะไรครับเนี่ย ไม่รู้จักอะ ผมไม่รู้จักทุกไม้หรอกนะไม่รู้จักก็เรียกแค่ไม้มานั่นเลย เออไม่ระเบิดทุกทีเนี่ยเมื่อกี้ได้เหมือนคนแรง700นะ วิ700ก็ได้นะ ไปเอา นี่มันที่ไหนมันแล้วนะ เริ่มมานรกกันแล้วเนี่ย ผมตกนรกไม่เอาไปแล้ว นี่เอาไปเลยระเบิดคอนคู นี่เอาไปกินซะเนี่ยคือพลังแห่งคนคู เอายาดมไปสัก2 อัน เฮ้อุ้ยมันอะไรครับเนี่ยมัน bedrock obsidian นะ obsidian เลยนะ ถ้าผมเจอ obsidian ผมต้องเน้นเยอะๆมันจะมี bedrock ไหมคนบล็อกที่แข็งแกร่งที่สุดอ่ะ มันจะมีไหมนะ เอาล่ะ จะดูเวลามันฉิวเฉียดถ้าเวลาฉิวเฉียดเฉียดเนี่ย มันจะได้กี่กันนะ damage แล้วนะอยากรู้ damage ด้วย ขอ100ได้เปล่าอ่ะ100 100 100 100 100 100ปะทงปะทง <laughs> โอเค100แล้วเรียบร้อยไป อุ้ย damage แรงนะ4,000เลยอ่ะ 4,000ก็บาทโอ้โหโคตรแรงนะ4,000มัน1,000เลยมองไงมันผมตาโถหรือเปล่าเนี่ย ไปอุ้ย damage ก็แรงอะนะ อันละ6 damage อะเฮ้ยผมซื้อระเบิดนี่นะ เออว้าว มันมีโซนด้วยเหรอ มีโซนด้วยครับเนี่ย ความโกรธ ความโกรธนี่คืออะไรกัน ไปเลย โอ้โห สีชมพูหวานเวลจริงๆ <laughs> มันหวานเวลมากเลยอ่ะมันหวานเวลมากๆเอ้ามันตรงไหนเนี่ยมันจะซื้อ สัตว์เลี้ยงอันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้คืออะไรอ่ะ ประตูมันไม่เปิดนะเหมือนว่าเขายังไม่อัปเดตเลยน่าจะเป็น อัปเดตหน้าคนนะ ผมยังซื้อไม่ได้เลย60,000อ่ะมันแพงเกินไปกับเนี่ย มันจะมีอันต่ออันละพันไหม มันรวมสัตว์เลี้ยงได้เปล่าอ่ะปกติมันต้องรวมได้นะ ไม่ได้อ่ะ เสียดายจังเลย เปิด เกลือ เค็มเค็ม มีแต่เกลือไม่งั้นผมเป็นไตไปนานแล้ว โอ้ย มันเกลือขนาดนี้นะผมขายไตดีกว่าเฮ้ยได้แมวดำ มันแมวเป้าเลยนะไหนดูแมวเป้าหน่อย มันคือแมวเป้าทุกคน แมวเป้า ไป let's go เอาผมไม่กดอันนี้แล้วเนี่ย โอเคไหนสิ ขอดูหน้าแมวได้เปล่าไม่มีอ่ะไม่มีน้องแมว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  อุ้ย เฮ้ย damage มันน้อยขนาดนี้ ไป damage อุ้ยมันจะเพิ่มขึ้นนะคนดี เมื่อกี้ damage 15อยู่เลยชั้นแรกอะคน ผมมีเป็นเยอะขนาดนั้นมัน damage น้อยจังเลย อันนี้ไปอุ้ย damage กับ100อะนะ นี่คือพลังแห่งแมวเป้านะมีแมวเป้าอยู่แล้ว โอ้โคตรลึกอะจะลงมาถึงไหมน่ะ มันจะอีกนานเลยนะ แบบสะสมไปเรื่อยๆ ผมจะ โอ้ ผมจะสร้างTNTแปะ อยากรู้ว่าประมาณ5ลูกได้กี่ damage น่ะ มี400นะก็ถือว่าดี อยากรู้จังเลยข้างล่างมัน bedrock จะชัดเลย <laughs> เป็น bedrock จะชัด เดี๋ยวอุ้ย งั้นดีๆผมก็ใกล้ถึงแล้วนะ <laughs> จริงๆด้วยว่ามันจะใกล้ถึงแล้วนะดีสิอีกไม่กี่บล็อกเองนะไม่กี่สัก 2-3 ชั้นแหละผมก็ผ่านแล้ว นิดเดียวเองนิดเดียวนิดเดียว ไม่เยอะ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 สักนิดนึง ไม่เยอะเลยแปะ เฮ้ยเรามาถึง bedrock กันอีกแล้วอ่ะ bedrock หรือ obsidian อ่ะ obsidian สิ bedrock ก็บ้าแล้ว bedrock มันอยู่ตรงไหนตรงนี้อ่ะ รวมฮอนคุยเยอะนะน้อยหนาคนนะTNTน้อยหนา <laughs> แต่TNTเป็นน้อยหนาเฉยเลยไป damage ก็พอดีเป๊ะๆเมื่อกี้นะ เฮ้ยเดี๋ยว เงินผม 10,000 แล้ว ดีใจจังเลยแต่ความจริงผมไม่ได้ ผมไม่สามารถซื้อได้อะผมจะซื้อTNTไปแล้วกันนะครับน่าไป damage กี่อุ้ย damage ก็แรงอยู่นะ แบบมันจะ เพิ่งรู้เนี่ยว่าถ้ามันซื้อTNTมันก็จะแรงขึ้นนะ ไป รอสัก5ลูกเหมือนเดิมมันก็ปุ๊บ มันก็300อยู่นี่นะ มันอะไรเนี่ยบล็อกฟิลโตนหรือ แค่3โอ้ โหกดรัวๆนี่เหรอ อุ้ยเฮ้ยเพื่อนเขาโหดจังเลยอ่ะเพื่อนเขา ไม่ใช่อะไรหรือ ไม่นะเพื่อนเขาจมดินไปแล้วไม่เพื่อนเราโดนบล็อกดูไปแล้ว ไม่เหลือแต่หัวเรียบร้อยครับตาย เพื่อนเข้าลงไปข้างล่างแล้วนั่นน่ะ ดี ก็ใช้ลูกโป่งอ่ะไม่ลูกโป่งก็บ้าแล้ว แปะ อ้าว เหมือนมันจะมีเวลาจำกัดด้วยคนนะถ้าเราไม่ผ่านเนี่ยเราก็จะขึ้นไปข้างบน เริ่มใหม่เป็นการเริ่มใหม่ที่อันหนาที่สุดเคยบอกเลย เวลามันก็ลดด้วยมันเนี่ย เบื่อ เราเวลาจะชิวเฉียดนะ ช่างมันเถอะผมเมื่อกี้ค้าไปแล้ว แปะ นี่มันบล็อกเหล็กนี่นะ เฮ้ยผมยืมบล็อกเพชรโอ้ บล็อกเพชรก็ช่างมันเถอะแต่ที่รู้คือว่าผมได้ของแร ยูฮูดูสิ ผมได้สัตว์เลี้ยงตำนานมา ตำนานจริงไหมครับเนี่ยทำไม มันกากเลยคน มันดีเหรอ หรือคนอื่นเขาได้ประมาณ 1.9 นะ 1.19 แต่นี่ตำนาน 1.2 มันก็ดีนี่หว่าผมรู้ยังไงมันเนี่ย ผมนึกว่ามันจะเป็นแบบนี้อะ เนี่ย คือนึกว่าเป็น13ไง มัน19มากๆกว่า2เนี่ย ไอ้ตาโถจริงๆผม ตำนานอะไรจะเยอะกว่าตัวกากๆอ่ะนี่ ดูเพื่อนเขาดีสีฟ้าแบบเรืองแสงอ่ะแสงนีออน เฮ้ยใครมันว้าผมเข้ามาตรงนี้เนี่ย ผมจะดูสัตว์เลี้ยงอยู่ดีๆเนี่ย ไหนสิเฮ้ยผมก็ได้8%นะ มาดูอันนี้สิ90ดอกจัน <laughs> มันแปลเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับนั่นน่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ยมันแกะนี่นะ เนี่ย อ๋อมันคือซื้อนี่เหรอ โอ้โห TNT เอาล่ะผมก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะแบบ พอก็นี่ก็ว่าผมก็ค้างโหดแล้วคนเอาดีผมมี TNT ว่า200อันแล้วนะ ก็ขอไปแล้วขอคนที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมนะครับ ก็ขอไปแล้วบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย